ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางช่อง Prayong Channel ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ วันนี้ก็มาที่ตรูธมที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ในคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ ก็คือจุดที่เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่หลากสีสันนะครับ ต้นนี้เขาบอกว่า ได้รับความรู้มาจากพระอาจารย์ที่ท่านพามา เที่ยวชมนะครับ ตรงนี้ก็ ใช้ต้นขนาดมอน หรือว่าต้นขัดมอนที่ สมัยเด็กๆเราเอาไปทำเป็นไม้กวาดกวาด พื้นที่โรงเรียนนะครับ ก็เอามา ลอกเปลือกออกนะครับ ให้แห้งนะตากให้แห้งลอกเปลือกออก แล้วก็เอามาย้อมเป็นสีต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่สีฟ้านะครับโซนตรงนี้เป็นสีฟ้าแล้วก็ถ้าหากว่าไล่มานะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองสีเขียว สีชมพูหลากหลายสีเลยนะครับ ที่มองเห็นด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ให้เราได้มายืน ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆนะครับ แล้วก็มี บ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำสองข้างนะครับ ตรงนี้เราก็เดินผ่านช่องทางตรงกลางเข้ามานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยๆ ใครอยากจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าจะมาเที่ยวเก็บบรรยากาศสวยๆ ไปลงใน อินสตาแกรมไปลงใน เฟซบุ๊ก ส่งไลน์ไปให้เพื่อน หรือว่าจะทำเป็นช่อง YouTube ก็เรียนเชิญนะครับได้ที่ตรูธม อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับอันนี้ก็จุดหนึ่งที่อยากจะเชิญมาดูกันนะครับขอบคุณครับ